อ้าวเซตช่องอะไรนะ
ช่องแอดมินทีครับ
เบสเอสบีเอ็นที
แอดมินทีมาชมรถกระบะเขาหน่อย
กระบะของใคร
อันนี้ของพี่เอ็มใช่ป่ะเจอพี่ใช่ดิใช่ใช่ใช่แหละ
อันนี้กระบะของเจ้าของอู
ใช่ครับอันนี้เลย
โอ้โห
สุดจัด
สุดจัดเลย
ผมไม่เทแท้เนี่ยอย่างชอบ แล้วไปไหนมาพี่เนี่ย
มาจาก มาจากอะไรนะ การนะจ๊ะ การนะจ๊ะบุรี
กาญจนบุรี อืม
จากอ่าธรรมกา
อืม
ก็เลย มันมันผ่านตรงนี้แหละ
อืม
ก็เลยว่าจะไปบางนาก็เลยแวะเข้ามา แล้วก็จะชวนแอดเข้าไปเที่ยวบางนาไปหาสาวเอิร์ธเออ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เคยเข้าไปไหม
ไม่เคยพี่
ไม่เคยเลยเนาะ
ยังไม่รู้จักเลยตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลย
แต่ผมไม่รู้อะกด GPS ไปจากทางเนี้ยมันผ่านสนามบินสุวรรณภูมิ เห็นเครื่องบินเลย
อืม
เดี๋ยวพาไปยืนถ่ายเครื่องบิน
อ๋อมันไปทางบางไปทางไอ้บางพีเหรอวะบางบ่อทางนู้นเนาะ
ไม่รู้ว่ามันเข้าไปทางไหน แต่มันก็เข้าไปในสนามบินอะ
อืม
มันวิ่งผ่านตรงที่รันเวย์มันรันเวย์เครื่องบินเลย
อ๋อผ่านด้วย
ผ่านก็มองเห็นเครื่องบินกำลังดิ่งขึ้นเลยอะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันพาไปทางยังไงไม่รู้ ไปในไปในมหาวิทยาลัยอะไรสักอย่างนี่แหละ
อยากจะพักเครื่องฟังเสียงดิ
ฮะ
อยากฟังเสียง
ฟังฟังเสียงเฮ้ยมันมองแล้วหรือเปล่า เอ็มสตาร์ทได้ไหมนี่ มันมองเท่งไปแล้ว
พี่เอ็ม เอ็ม
มอง <laughs>
อิหยัง
แบตแบตไม่มีแล้ว แบตไม่มี
สตาร์ทเลย
เหรอ
อิหยัง
มันนึกว่าแบตไม่มีไม่เห็นแบตไง เออ
อันนี้คือเสียบห้องเครื่อง
อืม นี่แหละ เก็บโล่ง ดูดสด ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า header หรือเปล่า คอท่อเนี่ย header มันเป็นแบบนี้เลยเลยเวลาเราอันนี้ที่ช่างเขากำลังทำอยู่เป็นแบบนี้ใช่ไหม ดับไว้ดับไว้ หรือว่าจะเบิ้ล ดูดสดไหมดูดกันสดๆ ไม่ต้องผ่านกรองอากาศเลย อุ้ย มีฉีดด้วยนะ มีฉีดน็อตด้วย ใช่ไหม นี่มีถังน็อตหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกสายอะไรเนี่ย อ๋อ เราไม่ใช่เซียน เราแค่มาดูความสวยงาม
เสร็จยังเสร็จยัง
ไอเราเห็น
ไม่ไม่ได้ฉีดเลย อันนี้เดิมๆ
อันนี้คือเสร็จยัง
รถจะไม่ฉีดแต่เจ้าของอะฉีด
ฉีดอะไรอะ
เจ้าของอะฉีด
ฉีดอะไร
ฉีดไล่สลิงเลยแหละฉีดอัดดอกยกไฟเลี้ยว
เออยกล้อยกล้อเกียร์ห้าเลยใช่ไหม เจ้าของเนี่ย
ฉีดอัดดอกยกไฟเลี้ยวเลยเจ้าของอะ
เอ้ย
ถ้ามีรีถ้ารีวิวได้จะรีวิวให้ดูเลย
เออ ตั้งกล้องไลฟ์สดไปเลย เดี๋ยวจะแชร์ให้ เอาเขาจะเขาจะฉีดเจ้าของนะเจ้าของรถ ดูดีครับสวยครับ สะอาดมาก รับรับเก็บห้องเครื่องไหมเอ็ม ถ้าเกิดว่าเราเอารถมาให้ต่อ
รถไหน
เนี่ยรุ่นเนี้ย
ไปกับอะไปกับก็ทำ
ด้านหน้านี่ก็จะเป็นการ
แต่ผมไม่ค่อยมีคนมาทำหรอกส่วนมากเขาก็ไปทางถนัดแล้วก็พวกนู่น
อันนี้ทำเองไหม
อันนี้ผมทำเองคันเนี้ย
สายฟงสายไฟเก็บเอง
ไปไฟพี่เป็นคนเก็บให้
อ๋อ อีกคนพี่คนหนึ่งคนเก็บ
ของเครื่องก็จัดเองเลยซื้ออุปกรณ์มาใส่เองทั้งหมดสิ้นเลย
ไปบ่นอะไรอยู่ในล้อนะฮะ บ่นอะไรอยู่ในล้อเนี่ยงงเหมือนกัน
มาดูล้อเลยพี่ล้อ
ผู้หนึงกับถามผู้หนึงกับจม
ล้อแท้นะเบรกเลยผมชอบเลย
ไม่คือเสียงเราอะมันจะเข้าไปในนั้นไง เราก็เลยถามว่าบ่นอะไรในนั้นอ่ะ
เฮ้ยล้อผมไม่แท้นะไปบอกล้อแท้เลยพวกเขาว่า
ใช่เปล่าพี่ใช่เปล่า
ล้อไม่แท้
แอด
เพราะท่าน
แต่พี่ชอบอันนี้
ไหน
พี่ชอบยางมากเลย ยางมันทำไมมันล้นออกจากแม็กอย่างนั้นน่ะ
เออจริงนะพี่นะ
เออ
นางกว้าง
เออ ปกติเขามีแต่ให้แม็กอะมันล้นยาง
ใช่
ไอเนี้ยยางล้นแม็ก
อันนี้ทำยางล้นแม็ก
เออ อันนี้ใช่ไหมที่แอบซุกตังเมียแล้วไปซื้อมาเนี่ย
เออใช่อันนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ล้อพังล้อพังยางอะรั่วแค่เส้นเดียว
เออที่เห็น
แต่เขาเปลี่ยนหมดเลยสี่เส้นเขาบอกว่าเดี๋ยวมันไม่เหมือนกัน
มันยางยี่ห้ออะไรวะทำไมมันสวยจัง
โปรเจกต์แอบเมียกันแล้ว
อืม สวยมากเลยทำสเต็ปเนี่ยสวยเอายางออกมาเงี้ย
พี่เอ็มเบรกหลังนี่เขาเรียกว่าปั๊มอะไรแล้วก็เบรกอะไร
มาใช้ของแบมโบ
เบมโบมันรุ่นอะไรไม่รู้
นี่ไงก็แบมบูไงนี่
อยู่อยู่ไหนมันมีรหัสรุ่นนะ
บอกไม่ได้ เขาบอกว่าเขาได้มาฟรี
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
ดิสเบรกยี่ห้อฟรี
อันนี้มาศูนย์บาทไปเขาว่างั้นนะ
เออเพราะว่าไม่กี่บาทเท่าไหร่
ยาง ยางลายมันสวยดีครับ
จำแรกอะไรกี่ปีแล้ววะ
เราเราชอบยางไง ยางสวยดี
แล้วยางเนื้อเขานิ่มอยู่ยางซอฟต์เนื้อนิ่ม
อ่า ยางใหม่หรือเปล่า
ยังไง
เออ
คันนี้รถใครพี่รถของช่างเอ็มรถของเอ็ม
ไซส์สดเหรอยางยางยางเอ็มเอ็มตีนระเบิด
คนดังสารคามมาแล้ว
เอาอีกแล้ว อันนี้ของคันนั้นหรือเปล่า
คันไหน
อืม
อันไหน
เนี่ยเจ้ากันกล้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่
มันเป็นสองวาล์วอ่ะ
เออวะน่าจะใช่
อืม เอาไปเอาไปตัดออกหรือเปล่า
อะไรอะไร เอาไปตัดหมดแล้ว
เออ
คืออะไรพี่เนี่ย
ไอตัววาล์วหม้อน้ำ
อ๋อ
ตัวครอบวาล์วหม้อน้ำ
ของ E สามพี่
ฮะ
ของ E สาม
ใช่
อุ้ยใหญ่จริงอะ
ใหญ่ดิมันสองวาล์วอ่ะ
FC เนี่ยท็อปนี่เลยมาเขามาหาเราแล้ววันนี้
มา ใครอยากได้สติกเกอร์มา เตรียมมาแจกนี่
เออมีคนขอไว้ด้วย
โอ้ยนี่ เต็มเลย
เออ อยากได้สติกเกอร์มาขอเต็มเลยเอา
ใครอยากได้มาเอาเลยเนี่ย เอาทิ้งไว้ในเนี้ยมัดหนึ่งเลยอ่ะ
อื้อหือ
อือหือ
อืม
เพียบ
เป็นไงนี่นี่
นี่ทิ้งไว้มัดหนึ่งเลย
อันนี้มาใหม่ปะ
ขอขอแผ่นนี้
ฮะ
มาใหม่
อยากได้ก็มาเอาเลยมัดหนึ่งอ่ะ
อยากได้ก็มาเอา
แอดขอเอาเลย
ขอแผ่นหนึ่ง
เออ ขอเอา
ขอทั้งที่ขอแผ่นหนึ่งเลยเนาะ
เอาสองสามแผ่นก็เอาไปว่ะ
ออกแผ่นหนึ่ง
เอาสองแผ่นก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวแก้เขินแก้เขิน
อืม ถ้าแอดจะเอาติดรถเดี๋ยวพี่มีอันนี้ให้
อ่ะมีแบบ VIP
ไหนพี่
มี
อีกใช่ไหม
มีสาม M
อืม
อุ้ยไม่เป็นไร
มันมีไม่เยอะดิ มันมีไม่หลายแผ่นดิ
ขายไปหมดแล้ว
อืม
อ่ะ
ขายหมดแล้ว
เหรอ
อันนั้นไม่ใช่อะ
อดุลก็มา
<laughs> เยอะเยอะไป meeting อะไรเยอะ
อืม
อยู่ในนี้ไม่มีนะเธอ
อยู่ไหนวะ ฮะ
หมดแล้วคนไม่มีอะไรอีก
ไม่มีเนาะสามเอ็มไม่มี
เอา
มีแต่สามเอ็มไม่มีมีแต่คันอยู่ดีแม่
สีสวย
เอาสาม M ไม่มีมาเหรอ
อันนี้ไม่ได้เอา
คุณแผนเมืองสารคามเอ๊ะได้
เจเอ็มขายเจเอ็มขายจนหมดแล้วอ่ะ
อ่ะ
เจเอ็มร้อยแผ่นเจเอ็มขายแป๊บเดียวหมดเลยอ่ะ
โอ้
ขายหมดเลย
ร้อยแผ่น
เออ เนี่ยเดี๋ยวเสื้อมาใหม่นี่เจ๊ขายหมดอีกแล้วเนี่ย
อืมพูดไป
ขายดีมาก
ขายดีสติกเกอร์ขายถูกไงหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
เลหลังไปเลย เนี่ยแจกด้วยเนี่ย
แจกด้วย
ไหนบอกขายดีเนี่ยแจกแจกเลย
อันนี้แจกมาแล้วหนึ่งปึก
อันนี้มัน อันเนี้ยเราทำไม่แพงไง เราทำอ่าตารางเมตรละสามร้อยบาท
อ๋อ ใช้เป็นตาราง
ห้าสิบแผ่นตารางเมตรหนึ่งอ่ะเฮ้ยสั่งมาสามพันได้ลังหนึ่งเลยนะ
โอ้
เนี่ยน่าทำแจกอยู่ เนี่ย เจ๊ก็ทำแจกดิ
ที่อยู่ได้ประมาณสามสี่สิบ
สมมติว่าเราสั่งสามพันบาทเนี่ยลังหนึ่งก็กี่อู้หลายร้อยแผ่นนะ
อืม
หลายร้อยแผ่น เนี่ยเวลา FC ขอผมจะเอาเนี่ยให้เลย แต่ถ้าเราแจกสาม M อ่ะอู้เราทำมาแพงดิ
ไม่ไหว ใช่สติกเกอร์
แพง
สูง
สติกเกอร์ของเอ็มก็ หลายบาทชื่อนั่นเหรอ
สมมติว่า FC เอาไปติด เขาบอกว่าสองปีได้นะนี่
เนี่ยนะ
อ่าสองปี
สองปียังไม่ตียังมีอยู่
เชื่อไหม พี่คนหนึ่งอะเอาไปติด เอาไปติดที่รถตู้ไหม เอาไปจอดรับนักเรียนหาย
ใช่
เขาขโมย
แล้วลอกไปแล้วติดได้ไหมถามดิ
ไม่รู้เลยเขาขโมย FC มันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็มีคนหนึ่งซื้อเสื้อผมไปสองตัว ซักตากเอาไว้หายหนึ่งตัว
ใช่หนึ่งตัว ดียังเหลือไว้ให้ตัวหนึ่งอ่ะ
เออ
ยังดียังเหลือนะ
ขนาดนั้นเลยนะโอ้โห
เออ
อยู่บ้าน
แน่นอนจริงๆนี่
อยู่บ้าน อยู่บ้านเอาไปซักก็ไม่เห็น
หายอีก
เอาไป
โอ้เสื้อสอแสบดากมันจะอะไรขนาดนั้น
อืม
บางทีไม่ซักนะ
ไม่ได้ขายดีนะ คนขโมยดี
ขโมยดีแล้วก็คน
เออคนชอบขโมย
คนที่ชอบก็ซื้อใหม่ไง คนที่ชอบก็ซื้อใหม่หายไปแล้วซื้อใหม่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
บางทีเสี้ยนเอาเสียอะไร
ยังหาย
แอดน่ะพาไปดูนั่นน่ะอะไรวะเทอร์โบสมาร์ทของปลอมเลยเอาไปแล้วอะวางไปแล้วนั่นไงนั่นน่ะ
ไหน อะไร เทอร์โบสมาร์ทของปลอม
เออ
มีของปลอมด้วยเหรอ
นั่นน่ะของปลอมน่ะดูเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละที่เขาบอกว่าของปลอม
นี่หมดเรื่องจะท่ายกันเลยไง
ไหน
เออ
ของปลอมเหรอ เนี่ยนะ
สงสัยหมดเรื่องจะท่ายกันเลยท่า
นั่นน่ะเขาว่าของปลอม
ของปลอมใครว่าพี่นะ
อ๋อเขาแอบซุกเมียไปซื้อเขาบอกของปลอม
อ๋อ
มันปลอมที่ไหน
ปลอมที่ไหนอ่ะ
เออ มันมีด้วยเหรอ เอาให้ผมสองตัว
เออเอาให้ผมสองตัว
เออ ถ้าของปลอมให้ผมสองตัว ถอดให้ได้ เดี๋ยวซื้อของปลอม ชอบของปลอมแบบนี้
ของปลอมนี้งานเนียนเนียนๆเนาะ
ถ้าบอกเมียเนี่ย บอกของปลอมอ่า
อืม
ถ้าบอกเพื่อนนี่ของแท้
งานเนียนมากเลยดูดิของปลอม งานโคตรเนียนเลย
ไม่เป็นไร เอ็มซะอย่าง
สวัสดีเสี่ยท็อปด้วยครับ
อ๋อ ลืมมาไลฟ์สวัสดีครับ ลืมมาไลฟ์สด
ลืมอะไรตัว
มาอูเอ็มตีระเบิดต้องอัดคลิปให้เยอะๆ เพราะว่ากลับไปบ้านก็ไม่มีอะไรลงก็
พี่ท็อปเห็นเวทเกตพี่ท็อปยัง
ฮะ
เวทเกตพี่ท็อป
ยังยังอาคลิป
โดม โดม โดมขึ้นไปเอาเวทเกตข้างบนห้องมาให้หน่อยดิ
อ๋ออ่ะเรามาดูกันคลิปหน้าครับเวทเกียรติ <laughs> อีกคลิปหนึ่งดูดูเวทเกียรติของผม เวทเกียรติแท้
ติดเครื่องกระบะให้ฟังทีแอดติดเครื่องกระบะให้ฟังทีดิเอารอบสองอ่ะมารอบติดรอบสองแล้วเนี่ย
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
ลูกน้องจำได้ไหมก็ทำเสียงเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลแบบนี้ไม่ใช่บีเอ็มลูกน้องบอกบีเอ็ม
อ่า
เอาของเบิ้ลทีเราดูว่าจะเก็บไม่ได้ไม่กล้าเลย
โอ้
อันนี้เป็นรสชาติดีเป็นรสชาติ
เจอกันคลิปหน้าครับผม